มิ้นต์ ชาลิดาตอบคำถามแทนเพื่อนแบบนี้ หลังมีข่าวแมทสงกรานต์วิวาห์ฟ้าแลบ จู่ๆก็มีกระแสข่าวลือนางเอกสาวแมทภีรนีย์กำลังจะเข้าพิธีวิวาห์แบบสายฟ้าแลบ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีใครออกมาคอนเฟิร์ม ล่าสุดได้เจอกับสาวมิ้นต์ ชาลิดา หวานใจของหนุ่มภูผาเตชะณรงค์น้องชายของสงกรานต์ก็ขอจ่อไมค์ถามกันสักหน่อย โดยงานนี้สาวมิ้นก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องการแต่งงานของสงกรานต์และแมทจริงๆ สาวมิ้นย้ำอีกว่าตนไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ ไม่ได้โกหก ไม่มีใครเคยบอกเรื่องนี้กับตนเลย คุยกันล่าสุดก็เจอกันตอนแก๊งเฟอร์บี้ที่ไปเที่ยวภูเก็ตด้วยกัน คือต้องบอกว่าพี่น้องบ้านนี้เขาไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน คนหนึ่งไปอยู่เขาใหญ่ คนหนึ่งอยู่กรุงเทพ ส่วนภูผาสนิทกับพี่สาวมากกว่า เลยรู้เรื่องพี่สาวมากกว่าเรื่องพี่สงกรานต์ว่าถ้าเขาแต่งงานจริงๆ ถ้าแฮปปี้ก็เรื่องของเขา ก็ตกใจตอนที่นักข่าวถาม ถ้าจะแต่งงานแซงหน้าเราก็ได้ไม่ติดอะไร ส่วนคู่ของตนยังก่อน ไม่แต่งสายฟ้าแลบ ต้องมีการบอกกล่าวกันก่อน ช่วงนี้ไม่ได้คุยกับแมทเลย ไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันอยู่แล้ว อย่างที่บอกว่าตอนที่เขาคุยกันเราก็ไม่รู้เรื่อง และไม่เคยคุยว่าเป็นยังไง ก็แล้วแต่เขา ส่วนเรื่องที่ต้องช็อก ถ้าช็อกก็คงช็อกพร้อมกันแน่นอน